เลยไหม
มาเก็บไปก่อนมาเก็บไปก่อน
ผมเก็บมันให้
เหี้ย เขินไม่มีบอลเฉย
โดนเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไร
เอาซัมเมอร์ ซัมเมอร์โดด
เรียบร้อยซัมเมอร์มีแมวเปล่าซัมเมอร์
ไปไปไปตี
ตีบอลตีบอล
มาแล้วมาไอ้โซเซมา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 
โซเซมา 450
ระวัง ระวังระวัง
เชี่ยตายเลยไอ้สัส
ยังไง
ของมึงหน่อยดิโซเซียของมึงหน่อยดิ
ตีบอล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 เอาบอลลงมาก่อน
อาลิมา
เอาบอลลงไปเอาบอลลงไปแล้วรีบเก็บ
เอาคุณบอสไม่รู้
ไม่ไหนกันนะครับตอนนี้อยู่
อย่าเพิ่ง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 
เฮ้ย
ไม่ไปพวก140ร้อยไม่ถึง140อะ
ใจเย็น
โอ้ยเหี้ยเยอะเท่
ไปแบบนี้เลย
ทำได้ไงวะ
เอาบอสลงไปก่อนเดี๋ยวไอ้นี่มันจัดการเอง
จังหวัดกระบี่ของแม่นี่ไง
ไอ้ตีมาไอ้ตีมา
โอ้โหไม่โอ้โห
เยอะเกิน
โอ้โห
เหี้ยไม่เก็บตัวทำเนี่ย
แม่งเยอะเกินพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปแบบล่างต่อได้
โอ้ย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 
ตีแม่กันอยู่นะ
เออตีมาแม่เลย
ตีไปตีไป
บอตาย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  แต่ว่าอยู่ไม่ได้เหมือนกันตายเหมือนกัน
แบบล่างได้ไหม
ไม่ได้กด
มาเพียบเลย บอสยังไม่ตายแต่มาเป็น
โอ้ยเหี้ยตีน้อยมันงูแบบโอ้กี่รอบเนี่ย ตีน้อยตายโว้ยตีน้อยตายโว้ย ไอ้เหี้ยตีน้อย
ฮาร์ดแบนมึงก็ยังเก็บได้เนาะไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วมันกลับมาดู
น่าจะเก็บหมดแล้วไหน
โอ้โหเหี้ยโดนของใครวะ
แล้วไอ้เหี้ยอีป้าตื่นอีป้าตื่น เดี๋ยวอีป้ามันเอาคืนผมพี่
โดนตาม
ไกลตายไกลตายหลังตาย
โอ้ยเอาวงกลมดิวงกลมดิพี่
สวยสวยพี่ไอ้วีเต้น
เหี้ยอะไรสัตว์ เหี้ยอะไรวินเซนต์เหี้ยอะไร วินเซนต์เหรอไอ้นี่เหี้ยภาพยังไม่ทันโหลดเลยสัตว์
หายไปหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยข้างหน้าเยอะจังโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขอรูปลงมาก่อน โอ้โหล่วงไงล่วงสอง EMP ล่วงล่วงไหมโอ้โหล่วงเลย
เดี๋ยวพี่กิ้วหันไปสวนหลังก่อนดิไอ้ที่มันตามมาเอาดิเอาดิ ไอ้ตีอะพี่ โอ้ยเหี้ยกูโดดเอ้ยเหี้ยกูตกแมปกูตกแมป
ตีหาย
อุ้ยครับ
ไอโนไอโนไอโน ที่รอไอโนอยู่ โอ้ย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 
พวกเอตรงเอสอะไรมันออกแล้วนะ
โนดิ โนเนี่ยโอ้แม่งล่อกูดูดิ
ไม่ไหวแล้ว
ไอพี่พวกมันออกกันหมดแล้วพี่ผมว่าเราไปซีดีกว่าไปพี่
กลับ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 
ซีซีซี